สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับผม ผมก็อยากจะทำคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษของผมนะครับ ผมอยากจะทำให้เพื่อนๆในเฟซของผมได้ชมกัน อ่า ทำไมผมต้องทำเป็นคลิป ผมไม่อยากเหมือนคนอื่นครับ ครับผม คนอื่นเขาได้แต่พิมพ์กันใช่ไหมผมทำเป็นคลิปเลย ผมมี sound ผมมีเอฟเฟกต์ผมมีวิดีโอของผมเองเลย อ่า ก็วันนี้นะครับวันวาเลนไทน์เนาะ ผมก็อยากจะ สำหรับคนที่มีแฟนเนี่ย ผมก็อยากจะอวยพรให้เขารักกันนานๆนะครับผม ผมก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ยังไม่มีใครนะครับ ผม ผมก็อยากจะ เอ่อ อยากจะบอกคนโสดเหมือนผมนะครับว่า เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบ เออ เราไม่ต้องเศร้าเพื่อนๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่เหมือนผมนะครับ เอาละเพื่อนๆ ผมก็มีเรื่องที่จะพูดเท่านี้ เราก็ จากลากันเท่านี้นะครับ <laughs> เอ้ย ตัดตัดตัด ตรงเนี้ยตัด